สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน วันนี้นะคะขวัญตื่นแต่เช้าเลยมารดน้ำต้นไม้กันเนาะ แล้วก็อากาศดีด้วยนะคะ ตอนนี้ตอนเช้าเจ็ดโมงเช้านะคะ มาค่ะมารดน้ำต้นไม้กันแล้วก็ชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ที่นิวยอร์กทางตอนเหนือนะคะ วันนี้ขวัญเข้าสวนแต่เช้าเลย เดี๋ยวจะพามาชมสวนอีกนะคะ เพราะว่าตอนเช้าๆเนาะขวัญชอบลงสวนแล้วแดดมันก็กำลังอ่อนๆนะ เราก็จะได้วิตามินจากแสงแดดด้วยเนาะ ไปจ้าไปช่วยกันรดน้ำต้นไม้ค่ะ ดอกไม้กำลังสวยเลยค่ะ ทุกคนดอกดาวเรืองเนาะ อู้ได้ยินเสียงไก่ขันด้วย ตอนเช้าๆทุกคนได้ยินเสียงไก่ขันข้างบ้านเนาะ เหมือนบรรยากาศอยู่บ้านเราเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะมารดน้ำต้นไม้นะ นะเห็นไหมได้ยินเสียงไก่ขันนะทุกคนชอบมากเลยอะตอนเช้าอะ ดูผักบุ้งกินไม่ทันค่ะ ผักบุ้งเยอะมาก พริกก็กำลังงามเลย เดี๋ยวเรามาเก็บมะเขือกันค่ะทุกคน ขวัญจะเก็บมะเขือเทศไปกินกับสลัดตอนเช้านะคะ เนี่ยเดี๋ยวขวัญต้องอ้อมไปตรงนู้น เพราะว่ามันปลูกไว้ตรงริมรั้วเนาะ เก็บแล้วกินได้เลย ผักปลอดสาร เก็บได้กินได้เลย ผักปลอดสารค่ะ อืม มะเขือเทศลูกใหญ่ทุกคนนี่โตละ นี่ขวัญจะเอาที่มันแดงที่สุดนะ กินกับสลัดตอนเช้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เล็กสีเหลือง อันนี้หวาน เก็บกินได้เลย อร่อยมาก นี่ทุกคน อร่อยหวานมาก เขาจะมีพันธุ์สีแดงกับสีเหลืองนะ อุ้ย ไปโดนใส่ลูกเขียวร่วงอะ่ะ เสียดาย มันอยู่ตรงใต้นะขวัญต้องแงะ นี่เห็นไหม สีเหลืองเขาขึ้นให้เยอะมาก เก็บไปเลย เก็บไปเยอะๆ ขวัญชอบเก็บสดๆ แล้วก็ไปกินเลยเนาะ จะบางทีจะไม่เก็บเยอะนะ เราจะกินทีก็วิ่งลงมาเก็บทีหนึ่งนะคะทุกคน เห็นไหม ได้เยอะแล้ว ทุกคนดูนี่จ้าลูกใหญ่มาก เดี๋ยวเราขอมุด อืม อันนี้กำลังดีเลยทุกคน ดู สดสดค่ะ สดสด เดี๋ยวเราจะไปหั่นกินตอนเช้านี่นะ มาดูดอกไม้หลังบ้านกันค่ะทุกคน ดอกนี้นะคะ สวยมาก หน้าร้อนทีไรนะคะ บานสะพรั่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกไฮเดรนเยียนะคะ สวยนะ่ะ ปีนี้ขวัญตัดตกแต่งกิ่งเขาเนาะ มันก็เลย ออกดอกให้สวยงามเลยค่ะ ทุกทีมันจะแห้งแกร่นเนาะ ขวัญปลูกไว้หลังบ้านนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม ขวัญเลาะกิ่งมันอะ มันก็สูงขึ้นแล้วก็ให้ดอกเยอะมาก อันนี้นะคะ เลี้ยงง่ายมาก ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลย ดอกไฮเดรนเยีย ให้น้ำเป็นบางครั้ง แล้วก็ส่วนมากเขาก็ได้น้ำจากธรรมชาตินะคะ น้ำจากฝนตกนู่นนั่นนี่ขวัญก็ใส่ปุ๋ยมันนะคะ เป็นบางครั้งนะคะ ไม่ได้ใส่บ่อยนะคะทุกคน บางทีเดือนหนึ่งเอาปุ๋ยใส่ให้เขาครั้งหนึ่งเนาะ สวยมากทุกคนสวย สวยมาก สวยมาก เนี่ยสวยน่ารัก เขาชื่อไฮเดรนเยียพิงกี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ตอนแรกๆเขาจะขึ้นเป็นสีขาว เสร็จแล้วหลังจากนั้นนู่นเห็นตอนตอนขึ้นแรกๆเขาจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู เนี่ยสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไปหลังบ้านนะทุกคน มันจะมีสระน้ำอยู่หลังบ้านเนาะ เอาไว้เดินออกกำลังกายนะคะ ทุกคนช่วงนี้หญ้ามันจะสูงหน่อยนะคะ ยังไม่มีใครมาตัดหญ้าให้เราเลย ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ มาตัดหญ้าให้เนาะ เดี๋ยวสักพักเขาคงมาตัดแล้วล่ะค่ะ เพราะเขาตัดเอาไปให้ม้าให้วัวเขากินเนาะ หรือไม่เขาก็ตัดขาย ขวัญก็ไม่คิดตังค่าหญ้าเขาก็ไม่คิดตังค่ามาตัดให้เราเนาะ ต่างพึ่งพากันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวพาเดินออกกำลังกายค่ะ เราเดินไปหลังบ้านกันนะคะ โหแดดตอนเช้ากำลังดีเลยทุกคน แต่เดี๋ยวถ้าช่วงบ่ายๆมานะ ประมาณสักใกล้ๆเที่ยงนะทุกคน แดดจะร้อนจัดมาก แดดแบบว่าช่วงนี้ร้อนเปรี้ยงๆเลยนะทุกคนนะ หญ้าสูงมากอะ่ะ นู่น เราเดินมาไกลกันแล้วนะคะทุกคนมีกบมีเขียดด้วยเนาะ อากาศสดชื่นมากอะทุกคนตอนเช้าเช้า ตอนเช้านะทุกคน ตรงนี้น่ะ มันจะมีกวางออกมากินน้ำแล้วก็ออกมากินหญ้าตรงหลังบ้านขวัญเนาะ แล้วหลังบ้านขวัญก็จะอยู่ เออบ้านขวัญก็จะอยู่ฝั่งตรงโน้นนะคะ แล้วขวัญก็ตัดทางเดิน เป็นตรงตรงระหว่างกลางที่เราเดินมาเมื่อกี้เนาะ กวางมันก็จะมากินหญ้าแล้วบางทีมันก็จะเดินไปหลังบ้านแล้วบางทีก็จะแอบไปกินผักในสวนของเรานะคะ หรือไม่ก็แอบไปกินดอกไม้เนาะ โอ้ยสดชื่นจังเลยตอนเช้า ไปเดินกลับกันค่ะทุกคน ออกกำลังกายกันเนาะ หญ้ามันจะสูงหน่อยเนาะ เดี๋ยวต้องรอสักพักให้เขามาตัดหญ้าออกมันก็จะเดินสะดวกขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมทางเดินทุกคน หญ้าสูงมาก เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ ไปกินอาหารเช้ากันเนาะรอบ๊อบตื่นนะคะ แล้วก็เราจะกาแฟกาแฟไข่อะไรง่ายๆนะคะ ตอนเช้า เอาละค่ะทุกคนนี่ขวัญได้เยอะเลยเนาะ ตอนเช้าขวัญก็จะเก็บพวกเอ่อ ใบมิ้นท์นะคะ ไปกินกับอ่า smoked salmon เนาะแล้วก็จะมีใบโหระพา นี่เนี่ยเป็นเป็นใบกะเพราของฝรั่งนะ กินกับไอปลาแซลมอนนะคะ ตอนเช้าๆอร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็น kale เออไม่ใช่ อันนี้เป็น Swiss chard นะคะ ทุกคน เป็นผักของฝรั่งเนาะเป็น Swiss chard อันนี้ก็อร่อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปทำกินกับสลัดเนาะ ส่วนมะเขือเทศของเรานี่ ได้เยอะเลยค่ะทุกคนพอสำหรับสลัดเช้านี้นะคะ ไปจ้า ไปกินกาแฟกันเนาะตอนเช้าเนาะ ก็ขวัญจะขอปิดคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะ และอย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้านะคะ มีผักเยอะแยะให้เก็บทุกวันเลยค่ะ เพลินเนาะเพลินเนาะทุกคน